สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกๆ ท่านเลย วันนี้ผมหมู่เอ๋พาเที่ยวก็ได้เดินทางมาหาเห็ดอีกเหมือนเดิมนะทุกคนนะ ตอนนี้ผมก็เดินทางเข้ามายังป่านะครับ ป่าชุมชนนะครับ ป่าชุมชนก็อยู่จังหวัดศรีสวัสดิ์ จังหวัดกาญจนบุรีนะ ที่บ้านหมู่เอ๋นะครับทุกคน บรรยากาศรอบๆ ก็ประมาณนี้นะทุกคนนะ ตอนนี้ผมก็มาตั้งแต่ตี 5 ละ ตอนนี้ผมก็ได้เดินทางเข้ามาหาเห็ดนะทุกคน แล้วผมจะพาทุกคนมาดูเห็ดนะ เห็ด นี่คือเห็ด เห็ดเผิ้งนกยูงนะพี่น้อง เห็ดเผิ้งนกยูง ดอกงามๆ นี่ ดอกแรก ดอกแรกนะครับ ดอกแรก อันนี้ดอกสองนะครับ สองดอกใกล้ๆ กันเลยนะพี่น้อง เบิ่งใกล้ๆ กัน เบิ่งระยะห่าง อันนั้นดอกหนึ่งครับผม แล้วก็อันนี้อีกดอกหนึ่งครับ หักมา ดอกงามๆ ครับ เห็ดเผิ้ง เก็บเลยพี่น้อง มาเก็บนำกันครับ เห็ดเผิ้งดอกงามๆ ครับผม โอ้ย ดอกงามแท้พี่น้อง เห็ดเผิ้งดอกงามๆ ครับ ดอกงามๆ เอ้ย เห็ดเผิ้งนกยูงนะพี่น้อง ขามันสียาวๆ เบิ่ง ดอกยาวๆ ดายาวๆ สองดอกนำกัน อันนี้อีกดอกหนึ่งพี่น้อง อันนี้อีกดอกหนึ่งครับ อันนี้อีกดอกหนึ่ง ดอกงามๆ นี่ดอกงามๆ เห็นบ่พี่น้อง แนมเห็นบ่ เกิดเองตามธรรมชาติเลยครับผม นี่ สองดอก สองดอกนี่แกงอิ่มเลยเด้อพี่น้อง นี่ เห็ดเผิ้งดอกงามๆ ครับ นี่ดอกงามๆ หอม แกงแซ่บๆ นัวๆ ใส่น้ำปลาแดกแซ่บๆ ด้วยเนาะ โอเคทุกคนนะ ตามไปต่อนะครับ เดี๋ยวผมมีคลิปเด็ดๆ ให้เบิ่งนะครับพี่น้อง ไป ตามไปต่อเลย เห็ดเผิ้งดอกงามๆ พี่น้อง โอ้ ดอกงามๆ หนึ่งดอก แล้วก็สองดอก โอ้ อันนี้ดอกใหญ่พี่น้อง โอ้ เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งดอกนี้คือดอกใหญ่เลย พูดนะ โอ้ สองดอกอยู่ใกล้กัน เห็ดเผิ้งดอกงามๆ แกงแซ่บๆ พี่น้อง เบิ่งทีละดอกงามๆ ดอกงามๆ แกงแซ่บๆ ครับ ป่าชุมชนครับผม ออกมาตั้งแต่ตี 5 ละ ศรีสวัสดิ์ จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ นี่บ้านจะเลาะนะครับ ออกมากำลังหาเห็ด กำลังพ้อสองดอก สองดอกงามๆ เลยพี่น้อง เบิ่งดอก โอ้ ใส่กะต่า ใส่กะต่างามๆ พี่น้อง อีกบ่ หาเบิ่ง ปกติมัน มองหันมันเกิดสองดอกใกล้กัน แต่นี่ดอกเดียว ดอกเดียว ดอกงามๆ พี่น้อง เบิ่ง ดอกงามๆ ครับผม เบิ่ง เห็ดปวกนกยูงแซ่บๆ แกงแซ่บๆ สามดอกแล้วเห็ดปวกนกยูง แต่เห็ด เอ้ย บ่แม่นเห็ดปวก เห็ดเผิ้งครับผม เห็ดเผิ้งนกยูง เว้าผิดพี่น้อง เห็ดเผิ้ง นึกว่าแต่เห็ดปวก อันนี้เห็ดเผิ้ง ดอกงาม ตามไปต่อพี่น้อง มันหมานครับผม อันนี้เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งดอกน้อยพี่น้อง โอ้ ดอกนี้กำลังงาม ดอกน้อยๆ อันนี้เอิ้นเห็ดเผิ้งนกยูงครับ เห็ดเผิ้งนกยูง คือกันกับดอกพวกนี้แหละ แต่ว่ามันดอกน้อย อันนี้ดอกใหญ่ครับ ดอกน้อยๆ งามๆ เห็ดเผิ้งหวานๆ อู้ เจออีกแล้วพี่น้อง อู้ สองดอก สองดอก สองดอกงามๆ พี่น้อง โอ้ย สองดอกงามๆ ครับผม สองดอกงามๆ โอ้ ดอกนี้เหี่ยวแล้ว ขนาดดอก อ๋อ ดอกนี้ อันนี้เจาะ อันนี้เจาะ มันกินได้อยู่พี่น้อง สองดอกงามๆ สองดอกงามๆ ครับ สองดอกสวยๆ ใกล้ๆ กันก็มีพี่น้อง เบิ่งพุ้น อีกกะต่าหนึ่ง พุ้น พุ้น ทางพุ้น ทางพุ้น ทางพี้ ทางพี้ นี่ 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 ให้พี่น้องเบิ่ง เอ้ย นี่อีกแล้วพี่น้อง ใกล้ๆ กันเลย สามดอก สามดอกงามๆ ครับ สาม อุ้ย อีกดอกหนึ่งพุ้น พุ้น พุ้น อีกดอกหนึ่งพี่น้อง เห็นบ่พุ้น เหลืองๆ อยู่พุ้น ไกลๆ พุ้น ดอกหนึ่ง อีกดอกหนึ่ง โอ้ ใกล้ๆ กันเลยพี่น้องเอ้ย เก็บม่วนคัก ดอกกำลังงาม ใกล้ๆ ใกล้ๆ กันเลยสี่ดอกพี่น้อง สี่ดอกใกล้ๆ กันเลย เออ เต็มกะต่านี่แหละพี่น้อง เห็ดกำลังออกนะครับ ช่วงนี้เห็ดกำลังออกอะ บรรยากาศตอนเช้าๆ นะครับ ดอก โอ้ แถวนี้ออกคักแถวนี้ สี่ดอกใกล้ๆ กันเลยพี่น้อง โอเคทุกคนนะ ตามไปต่อพี่น้อง มา ตามไปต่อ โอ้ พี่น้องเบิ่ง เน่าหมดแล้ว เน่าหมด ขาก็เน่า ดอกนี้งาม ดอกนี้บ่ทันเน่าพี่น้อง เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งดอกแบบใหญ่ๆ ใหญ่ๆ หวานๆ ครับ โอ้ เบิ่ง ออกแดงๆ เห็ดเผิ้งอีก เห็ดเผิ้งดอกงามๆ หักขามันถิ่มก่อน หักขากรอบๆ หักขาถิ่มก่อน ดอกงามๆ ดอกนี้เน่า โอ้ย มาช้าโพดพี่น้อง มันออกแต่วานมันก่อนแล้ว มาช้าโพด ดอกงามๆ เจออีกแล้วใกล้ๆ กันเลยพี่น้อง โอ้ เสียง ป๊าด ดอกนี้คืองามแท้พี่น้อง เบิ่ง ตุนหมูกุก <laughs> ตุนหมูกุกครับพี่น้อง อ้าว มันมีแมงกินนำ แมงกิน ดอกงามๆ ป่าชุมชนเบิ่งติล่ะ ดอกบรรยากาศ บรรยากาศตอนเช้าๆ เด้อพี่น้อง ออกมาแต่ตี 5 ละ มาหาเห็ด โอ้ แกงแซ่บๆ แกงคือสิหวานดีครับผม เห็ด เอิ้นเห็ดเผิ้งเนาะ เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งนกยูงบ่เขาว่า ผมก็บ่เคยเก็บคือกัน เห็นเขาว่ามันกินได้ ก็เก็บไปหลายเทื่อแล้วพี่น้อง อันนี้ก็ดอกงามๆ ใส่กะต่า มันหมานครับผม ใกล้ละ ไปเรื่อยๆครับ ตามไปต่อครับผม โอเคครับทุกคน หลังจากที่ผมได้หาเห็ดมาเป็นที่เรียบร้อยนะ บรรยากาศก็นี่นะครับ เป็นป่าชุมชนนะทุกคนนะ ดูบรรยากาศ บรรยากาศนะ นี่จะเป็นถนนลาดยางนะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นวัดนะทุกคน เห็นหลังคาสีส้มไปนู่นไกลๆเนาะ ผมก็ได้หาเห็ดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว บรรยากาศตอนเช้าๆเด้อพี่น้อง ผมมาตั้งแต่ตี 5 แล้ว ตี 5 นะครับ มาตั้งแต่ตี 5 มืดๆ แดดบ่มี มื้อนี้ฝนก็ตก นี่ครับ ผลงานที่ได้ครับผม เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งนกยูงนะ ดอกงามๆเลย อู้ ดอกนี้ดอกใหญ่ครับพี่น้องเบิ่ง ดอกนี้ดอกใหญ่ครับ เบิ่งจ้ะ ดอกใหญ่ดอกงามๆ ก็พอได้แกงนะครับ พอได้แกงได้อยู่ 10 กว่าดอก แต่ว่าดอกใหญ่เด้อพี่น้องเบิ่ง ดอกใหญ่ครับ เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งนกยูง กับบรรยากาศ บรรยากาศนะ ตามบ้านนอกนะครับ บรรยากาศบ้านนอกเฮาก็สิมีป่าอุดมสมบูรณ์นะพี่น้อง เป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์ แล้วก็มีเห็ด ช่วงนี้เป็นช่วงเห็ดออกนะครับ เห็ดออกหลายพี่น้อง ช่วงนี้เห็ดปวกก็บ่ทันออก แต่ว่าเห็ดเผิ้งนกยูงนี่ออกแล้ว เพิ่งออก งามๆ เบิ่งดอก ดอกงามๆครับผม บรรยากาศดอกงามๆ มื้อนี้ฝนบ่ตก มื้อนี้หมู่เอก็มาหยอดข้าวโพด มาขุดปลูกนะครับพี่น้อง โอเคทุกคนนะ ก็ผมก็สิได้เดินทางกลับแล้ว ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย